สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับกิจกรรมที่ สายฟรีเล่นได้ สายเติมก็เล่นดีนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมที่ผสมกันระหว่างสายฟรีกับสายเติม แต่ตอนนี้ ก็จะตายนะครับ ไม่สบาย ก็ จะจำ <sighs> โอเค นะ ก็เป็นกิจกรรมที่อย่างที่บอกไปว่า ผสมกันระหว่างสายฟรีสายเติมนะครับ สายฟรีก็จะแบบเหมือนเล่นเกมแล้วก็เอาเหรียญเนี่ยไปหมุนกาชาได้ ส่วนสายเติมก็แล้วแต่ก็เติมหมุนเลยก็ได้ หรือว่าจะไปเล่นด้วยเพิ่มก็ได้นะครับ โดยที่ <coughs> กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคมไปถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ ตัวกิจกรรมในเกมก็เริ่มวันที่ 30 แล้วก็จบวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 ก็จะในเกมก็จะจบเร็วกว่านิดนึงนะครับ ส่วนนอกเกม เอ้ยไม่ใช่ กิจกรรมฟรีก็จบเร็วกว่านิดนึง ก็อย่าลืมเอาโทเค็นไปเล่นกันนะครับ วิธีการเล่นกิจกรรมฟรีนะครับ ก็คือ เล่นเกม 3 เกมนะครับ ใน เนี่ยโหมด 4v4 ล่าผีริมน้ำเนี่ยนะครับ แต่ความจริงก็เล่นโหมดอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่ามาเล่นโหมดนี้กันดีกว่าเยอะๆนะเผื่ออนาคตเราจะได้แบบ ถ้าเกิดคนเล่นเยอะนะครับ เขาก็จะแบบสร้าง map ที่แบบ เพื่อประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างเงี้ยเข้าไปอีกนะ ก็ที่อยากให้มี map ที่แบบถูกใจคนไทยอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมไปเล่น 4v4 ล่าผีริมน้ำกันเยอะๆนะครับ เล่น 3 เกมนะ แล้วก็จะได้เหรียญ 1 เหรียญนะ เหรียญนี้ก็ไปหมุนกาชาได้ กาชาก็จะเป็นกาชาแบบ <coughs> กาชารังผึ้งนะครับ ลืมความเกลือของอันนี้ไปก่อนนะครับ ก็เป็นกาชารังผึ้ง แต่ละอันมันก็จะเกลือไม่เท่ากันหรอกน้องนะครับ น้องแบบเกลือสักทองอาจจะไม่เจอกิจกรรมใหม่ก็ได้นะ1โทเค็นหมุนได้1รอบนะครับ แล้วก็ตอนหมุนก็จะมีโอกาสได้ของ แล้วก็ได้โทเค็นนะครับ ถ้าเกิดซวยไม่ได้ของ ทีนี้ของข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ อันแรกจะมี นี่เดี๋ยว เป็นสัตว์เลี้ยง <coughs> เอาของที่แบบ ได้ฟรีชัวร์ๆแล้วกัน คือกิจกรรมมี7วันใช่ไหม น้องได้แบบ อย่างน้อย7โทเค็น ถ้าน้องทำภารกิจทุกวันนะครับ ซึ่ง7โทเค็นเนี่ยแลกอะไรได้บ้างนะครับ ก็ อันแรกเลยก็คือ ตัวเพลงไทยนะครับ ใครที่เล่น ใครที่ไปดู คลิปนะครับ โอฮาน่านะครับ ล่าผีก็จะได้ยินเสียงเพลง Free Fire เวอร์ชันแบบ ดนตรีไทยที่มีระนาดแบบหลอนๆหน่อย อันนี้ก็เอามาให้แลกได้ก็คือใช้3โทเค็นในการแลกนะครับ อีก2อันที่แลกได้นะครับ ก็คือจะเป็นสัตว์เลี้ยง แล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงจะเป็นตัวนี้แคคตัส นะครับ แล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงจะเป็นตัวนี้นะครับ Recollective Cactus ก็เป็นธีม หน้ากะโหลก ตัวนี้ก็เป็นธีมของเรียกว่างาน Day of the Dead ทางฝั่งเม็กซิโก อันนี้สัตว์เลี้ยงใช้2แล้วก็อันนี้ใช้2นะครับ ก็คือ7โทเค็นเนี่ยน้องได้เพลง แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็ skin สัตว์เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว ได้แน่นอน อันนี้คือเหมือนแบบแจกฟรี ส่วน <coughs> ในตู้ อย่างอื่นจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ มีภาพโปรไฟล์ธรรมดาหน่อยอันนี้เอามาเปิดให้ดูแล้วกัน หาเจอไหมเนี่ย ของเก่ามาก ก็จะหาไม่เจอเพราะมันเก่ามาก เอาเป็นว่ามันเป็นภาพโปรไฟล์กับพื้นหลังที่แบบเข้ากับเทศกาลฮาโลวีน อันนี้นี่บ้านสุดร้อน นี่น่ารัก นะครับ ภาพโปรไฟล์ก็จะเป็นตัว เก่าๆเหมือนกัน นี่ไก่บ้านี่ <laughs> ชื่อโปรไฟล์ไก่บ้า นะครับอันนี้ก็อยู่ในตู้นะก็น่ารักดีนะเข้ากับเทศกาลฮาโลวีน แต่ว่าช่วงนี้โปรไฟล์ก็ใช้หน้าตัวเองไป แบนเนอร์เขาแบบเท่ๆเนี่ย นะครับ แล้วก็จะมีตัว หน้ากากนะครับ หน้ากาก เป็นระดับสีม่วง นะครับ <coughs> นี่นะครับใส่ได้สองเพศเลยทั้งผู้ชายผู้หญิง นะครับอันนี้ของผู้หญิง หน้ากากมีเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์มีลายสีม่วงๆ อีก2อันอีก3อันดิไม่2อันไอ้2อัน ครับอันแรกก็คือจะเป็นไอซ์วอลนะครับ ระดับสีม่วง แป๊บ อันนี้ เข้ากับเทศกาล Day of the Dead Day of the Dead มันก็จะเป็นเทศกาลกะโหลกเหมือนกันแต่ว่ากะโหลกเขาจะแบบแต่งสีอะไรเงี้ยสดๆใสๆหน่อย นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับที่อยู่ในกิจกรรมนี้อันนี้จะเป็นท่าทาง ถ้าทางระดับ สีทอง นี่ เท่นะท่านี้ แบบว่าเป็น อะไร กราฟฟิตี้ นะครับแต่เป็นกราฟฟิตี้ที่แบบว่าลายแบบลายกะโหลกดูดิ นี่ ที นะ ราคาค่าสุ่มนะครับถูกมากๆรอบนี้นะครับ ถูกแบบถูกเลยอ่ะสุ่ม1ครั้ง9เพชรแล้วก็6ครั้ง45เพชรนะครับก็ ตกค่าสุ่มครั้งหนึ่งไม่เกินไม่ถึง10เพชรอ่ะ9เพชรเอง กิจกรรมก็อยู่ยาวๆไปด้วยถึงวันที่10แล้วก็ที่สำคัญคือสายฟรีก็สุ่มฟรี7รอบนะครับ เอาไปสำหรับคนที่ โอ้เสียงไม่มี ทำกิจกรรมใครที่ไม่ทำกิจกรรมก็ไม่เอานะครับหรือว่าใครที่แบบขี้เกียจอยากเติมอย่างเดียวก็ได้ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับแล้วแต่น้องเลย กิจกรรมอื่นฮาโลวีนก็ยังมีอยู่นะครับสามารถมาเล่นได้นะฮะเนี่ยของผิดเข้าผิดอัน มีของแจกเยอะแยะมากมายนะครับระเบิดอะไรเต็มไปหมด นี่ของแจกดูจากอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็อยู่ในตัวเยี่ยมแผนที่ริมน้ำนะที่มีเพลงแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะ ไปเล่นได้ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้า ไปสบาย